สวัสดีจ้า มาจ้า มื้อนี้สิเป็นเมนูวันหยุดค่ะ วันหยุดก็สิเป็นการคิดอยากกินย่างไก่ค่ะ ก็เป็นหมักไก่ค่ะ เป็นซอสน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ใส่น้ำตาลนิดนึงค่ะ หมักคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นก็สิประมาณหมักประมาณ 1-2 นาทีค่ะ หลังจากนั้นก็เอาใส่แอร์ฟรายค่ะ จะเป็นแอร์ฟรายที่เป็นเตาอบค่ะ รมควันค่ะพี่น้อง ก็สิเรียบเรียงไก่อย่างสวยงามค่ะ อันที่เฮาหมักไว้ค่ะพี่น้อง ก็สิเป็นเมนูอาหารวันหยุดง่ายๆ ค่ะ คิดอยากกิน อยู่นี่อเมริกาก็อยากกินของไทยก็บ่มีค่ะ ก็ต้องเฮ็ดเอาค่ะพี่น้อง ก็สิเป็นประมาณนี้ค่ะ ชีวิตในต่างแดน อันนี้ก็จะเป็นพุดลงในแอร์ฟรายค่ะ ตั้งเวลา 9 นาทีค่ะ ความร้อน 350 องศาค่ะ หลังจากนั้นก็จะเป็นไก่หน้าตาสวยงามค่ะพี่น้อง หน้าตาสวยเหลืองอร่าม ตอนนี้ก็จะเป็นได้พร้อมรับประทานค่ะ ก็สิบ่แพ้กับปิ้งไก่บ้านเฮาเมืองไทยค่ะพี่น้อง กะสิไม่ขาดเลยค่ะ ก็จะเป็นข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวก็พร้อมแล้วค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวร้อนๆ ค่ะ ก็สิเป็นการกับข้าวเหนียวค่ะ เอาข้าวเหนียวใส่กล่องค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ เมนูวันหยุดค่ะ ของคนไทยในต่างแดนค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวไก่ย่างค่ะ วันนี้มาพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ มากินด้วยกันพี่น้อง ชีวิตคนไทยในต่างแดนจ้า สวัสดีค่ะ คลิปนี้